สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครูจะมาสอน การเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดครับ ช่วงนี้โรงเรียนก็ปิดนะครับ แต่เรายังทำการเรียนการสอน ออนไลน์นะครับ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับนี่คือขลุ่ยรีคอร์เดอร์ องค์ประกอบของขลุ่ยนะครับ ส่วนประกอบของขลุ่ย นะครับ ก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือส่วนหัวนะครับ หรือส่วนบนนะครับ ส่วนกลางนะครับ แล้วก็ส่วน ลำโพงหรือส่วนล่างนะครับ ครูจะลองถอดให้ดูนะครับ ถอดได้ 3 ส่วนนะครับ ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัว Head joint นะครับ ส่วนนี้ก็คือ body joint นะครับ แล้วก็ bell joint นะครับ ส่วนล่างนะครับ การประกอบนะครับ ก็ สวมเข้าไปนะครับ ให้ตรงนะครับ ให้ตรงนะครับ ปากนกแก้วตรงรูตรงนี้นะครับ ให้รูตรงกันนะครับ นะครับนักเรียนครับ ทีนี้นะครับ การเป่าขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยนะครับจะมีทั้งหมด 7 นะครับ 7 รู 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 รูนะครับ ข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะมี 1 รูนะครับ แล้วก็จะมีรูตรงนี้นะครับ 2 รูข้างล่างนี้จะมีรูเล็กๆนะครับ คือเป็น 2 รูติดกันนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ขยับเลื่อนให้มันตรงกับนิ้วก้อยของเรานะครับ เอียงมา บางคนนิ้วก้อยไม่ตรง นิ้วก้อยสั้นนะครับ บางคนนิ้วก้อยยาวไม่เท่ากันนะครับ วิธีการจับนะครับ วิธีการจับ ให้ใช้นิ้วมือข้างซ้ายนะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางนะครับ ปิดที่รู ของขลุ่ยนะครับ ส่วนหัวแม่มือนะครับ เราจะปิด ที่รูข้างล่างนะครับ นะครับ นิ้วข้างบน นะครับนิ้วซ้ายนิ้วมือซ้ายจะใช้4นิ้วนะครับนิ้วหัวแม่มือปิดข้างล่างแล้วก็ชี้กลางนาง ต่อมานะครับนิ้วมือด้านขวา ก็จะเป็นชี้ กลางนางและก็ก้อยนะครับ ชี้กลางนางก้อยนะครับ ชี้กลางนางก้อย มือข้างล่างก็จะ พยุงขลุ่ยเอาไว้นะครับ หัวแม่มือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้การเป่าขลุ่ยนะครับ ให้ นะครับประมาณนี้ครับไม่ต้องเอา อมเข้าลึกนะครับให้แค่สัมผัส นิดนึงนะครับ องศาก็ประมาณ50องศาหรือ45องศาตามความเหมาะสมนะครับยืดตัวเล็กน้อย ยืดตัวตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ได้เสียง อย่าใช้ลมแรงนะครับนักเรียนครับใช้ลม แค่ เล็กน้อยนะครับ เป่าเทียนไม่ดับนะครับลมแค่นี้ นะครับ เป่าลมแบบให้เป่าเทียนไม่ดับนะครับให้เทียนมันโน้มไปนะครับ นะครับนี่คือเสียงโดปิดทุกรู คือโดนะครับ โด ต่อไป เร นะครับยกนิ้วก้อยขึ้นเป็นเรนะครับ ต่อไปมี เปิด นิ้วนาง ฟา เปิดนิ้ว กลางก็จะเป็นฟานะครับแล้วก็เปิดนิ้วชี้ ก็จะเป็นซอน ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับลา ที ทีนี้โดนะครับสลับโดให้เอานิ้วกลางลงมารูตรงนิ้วของมันนะครับให้ตรง เอาใหม่นะครับโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด นักเรียนก็ลองฝึกนะครับลองฝึกช้าๆ ให้ได้เสียงโดให้ชัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใหม่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบันไดเสียงขาขึ้นนะครับ C major scale ขาขึ้นนะครับ ให้นักเรียนฝึกช้าๆนะครับ ค่อยๆไล่ตัวโน้ตนะครับ ขยับนิ้วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้ลมไม่แรงนะครับ อย่าลืม นักเรียนบางคนจะชอบใช้ลมแรงนะครับ มันทำให้เสียงมันเพี้ยนนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะปี๊ดปี๊ดนะครับ ถ้าใช้ลมแรง ให้ใช้ลมเบาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อนักเรียนฝึกจนคล่องแล้วขาขึ้นนะครับ ให้นักเรียนไล่ลงด้วยขาลงนะครับ ก็จะเริ่มจากโดสูงนะครับ ใช่ไหมครับ เอาใหม่นะครับ เอาขาขึ้นก่อนนะครับต่อไปขาลงครับ นะครับ ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนเกิดความชำนาญนะครับ ฝึกท่องโน้ตในใจไปด้วยนะครับ ดูเขาออกเสียงไปด้วย คิดโน้ตตามไปด้วยนะครับ ให้นักเรียนฝึกจนเกิดความชำนาญนะครับ ส่วนนักเรียนจะเล่นเพลงได้หรือไม่ได้นะครับ นักเรียนจะต้องจำโน้ตต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้ได้นะครับ โดอยู่ตรงไหน เรอยู่ตรงไหน มีอยู่ตรงไหน ฟาอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันจะมีความสำคัญในการเล่นเพลงนะครับ เพราะว่าเพลงมันจะไม่ได้จังหวะ บางครั้งจะช้าจะเร็วนะครับ ตามทำนองของเพลงนะครับ นักเรียนครับ ให้นักเรียนฝึกจนเกิดความชำนาญนะครับ นะครับ เอาใหม่นะครับ นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ให้นักเรียนฝึก นะครับการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์บันไดเสียง C major scale ให้เกิดความชำนาญนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปครูก็จะเพิ่ม โน้ตบทฝึกที่ 1 ให้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียนครับ สวัสดีครับ